สวัสดีครับวันนี้สวนแซมมี่ใจรักนะครับวันนี้เราจะมาทำการ ฉีดนะครับฉีดฮอร์โมนดอกมะขามเทศนะครับ ฉีดฮอร์โมนดอกมะขามเทศนะครับเพราะว่ามะขามเทศเขาเริ่มออกดอกตุ่มๆแล้วก็เริ่มบานแล้วครับไม่ว่าจะเป็นดอกตูมหรือดอกบานสามารถฉีดได้นะครับ ครับอันนี้คือ น้ำหมักมังคุดนะครับน้ำหมักมังคุดนะครับ น้ำหมักมังคุด ครับตัวนี้ก็คือนมสดนะครับ นี่อันนี้นมสดรสจืดนะครับ ครับนมวัวอะไรก็ได้ครับนมสดรสจืดนะครับที่ไม่เป็นไม่หวานนะครับรสจืดครับ ตัวนี้ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ครับ ชูกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ตัวนี้ก็คือ ครับผงชูรสครับผงชูรสซองละ10 บาทหรือ5 บาทก็ได้ครับ นี่ครับวันนี้เราจะมาผสมแล้วก็ จะมาผสมกับน้ำใส่เป้ไปฉีดให้ดูกันครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเราทำการครับใส่ผงชูรสอันนี้เป็นช้อนแกงที่เราเห็นนะครับนี่ช้อนแกงนะครับ ครับใส่ผงชูรสนะครับนี่ครับ ซองละ10 บาทนี่อันนี้คือใส่1ช้อนแกงเลยครับนี่ แบบนี้นะครับ1ช้อนแกงนะครับต่อน้ำ16 ถึง 20 ลิตรนะครับ ครับต่อไปก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังครับ นี่ครับ เครื่องดื่มชูกำลัง1ขวด ครับ1ขวดต่อน้ำ16 หรือ 20 ลิตรครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นนมสดนะครับนมสดรสจืดนะครับนมสดรสจืดตัวนี้เราจะผสมถ้าเป็นกล่อง10 บาทก็ใช้หมดกล่องเลยนะครับแต่ตัวนี้ครับตัวนี้จะใช้ตวงนะครับแก้วตัวนี้นะครับเห็นไหมครับนี่แก้วนี้จะเป็น มูลค่า100 มิลลิลิตรนะครับนี่ประมาณ100นะครับก็ใส่ไปครับ ใส่ไปประมาณ แก้วครึ่งครับนี่ ประมาณแก้วครึ่งก็ได้ครับ ครับ ขวดนี้จะผสมได้ประมาณ2ถังครับ นี่ครับ ผสมแบบนี้เลยนมสดนะครับ ประมาณ200ครับผสมประมาณ150 ถึง 200 มิลลิลิตรก็ได้ครับกล่องละ10 บาทใส่หมดกล่องไปเลยก็ได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้คือ น้ำหมักมังคุดนะครับนี่ที่เราเห็นนะครับน้ำหมักมังคุดนะครับ น้ำหมักมังคุดเห็นไหมครับพี่น้องครับ กล้องโฟกัสนิดนึงนี่ครับ น้ำหมักมังคุดนะครับ น้ำหมักมังคุดนี่20 ซีซีก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ20 ซีซี นี่ครับประมาณนี้ครับ20 ซีซีหรือ30 ซีซีก็ได้นะครับ ครับน้ำหมักมังคุดนี่ครับ อันนี้600มิลลิลิตรนี่ก็เกือบลิตรครับ ถ้าเป็นขวดประมาณนี้ใช้ได้กับนาข้าวนี่สามารถปล่อยนาข้าวได้ประมาณ1งานครับเกือบ1งานนะครับ ตัวนี้ครับ ต่อไปก็เป็นการผสมน้ำนะครับผสมน้ำ16หรือ20ลิตรก็ได้ครับ เราจะผสมน้ำนะครับพี่น้อง ผสมน้ำลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝาครับ ปิดฝาเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่านิดๆหน่อยๆครับเขย่าเขย่า ครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ไปฉีดกันเลยครับ เดี๋ยวจะฉีดให้ดูเพราะว่าดอกมะขามเทศออกเยอะแล้วครับครับ แซมมี่จะพามาดูนะครับมะขามเทศตอนนี้ออกดอกเยอะมากเลยครับนี่ครับ ออกดอกเยอะมากนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแซมมี่ยังไม่ได้ฉีดนะครับเพราะว่าฝนเขาตกหนักพายุเข้ายังไม่ออกครับถ้าเราฉีดฮอร์โมนไปนี่ฝนจะชาล้าง หมดเลยครับแต่ช่วงนี้อากาศแจ่มใสครับท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีฝนนะครับเราก็มาฉีด อันนี้ก็เป็นฝักที่เขาติดมาเองโดยอัตโนมัตินะครับนี่ อันนี้ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรนะครับฉีดสาร ครับเร่งฮอร์โมนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาติดฝักเอง อาจจะมีหลุดติดฝักมาบ้าง ครับบางคนอาจจะถามมาว่า ฉีดตั้งแต่ดอกบานหรือดอกตูมได้ไหมนะครับ ครับดอกตูมก็ฉีดได้นะครับ ดอกบานก็ฉีดได้นะครับดอกบานก็ฉีดได้ครับ ในช่วงที่กำลังจะออกดอก หรือใบเขียวๆอยู่ ก็ฉีดได้นะครับครับฮอร์โมนตัวนี้เป็นอินทรีย์นะครับอินทรีย์ฮอร์โมนนมสดนี่ ครับผู้ใดจะเอา มีอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าไม่มีผลกระทบต่อต้นไม้นะครับ ฉีดไปแล้วครับผสม ถ้าเป็นตัวนมสด เครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสนี่ผสมมากผสมน้อยฉีดได้เลยครับแต่ถ้าเป็นพวกน้ำหมักอันนี้น้ำหมักนี่เราต้อง ปริมาณตามต้นไม้นะครับ ครับวันนี้แซมมี่ใจรักจะมาฉีดให้พี่น้องดูเลยครับ มะขามที่กำลังออกดอกเยอะมากเลยครับตอนนี้อากาศหนาวแล้วครับ นี่วอร์มครับวอร์มเครื่องแล้วจะฉีดเลยครับครับ ครับ นะครับ อันนี้ จะฉีดมากฉีดน้อยขึ้นอยู่กับพี่น้องมีปริมาณนะครับ ครับอันนี้ติดแล้วครับนี่ อันนี้เริ่มติดฝักแล้วครับนี่ติดฝักเองครับนี่ ครับ เราจะช่วยเขาให้เขาติดฝักเยอะครับ ครับ น้อง ครับ แล้วก็ฉีดประมาณนี้นะครับครับจะมีฉีดให้พี่น้องดูครับตั้งแต่วิธีการผสมแล้วก็วิธีการฉีดนะครับ ครับ มะขามเทศเราจะเป็นคุณภาพนะครับถึงฝักจะ ไม่โตมากครับ อาจจะมีแมลงเจาะ อะไรบ้างครับก็ ลูกค้าก็รับได้เพราะว่าเราทำระบบแบบอินทรีย์นะครับโดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ครับมะขามเทศเราจะมีคุณภาพหวานครับส่วนกิ่งพันธุ์กิ่งตอนก็มีนะครับพี่น้องท่านใด สนใจนะครับ กิ่งพันธุ์กิ่งตอน นี่ครับตอนนี้ก็มีครับอันนี้ออกรากแล้วครับ ออกรากกันเลยครับนี่ กิ่งพันธุ์กิ่งตอนก็มีนะครับสามารถ สอบถามแซมมี่ใจรักมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับกิ่งตอนให้ครับ กิ่งตอนครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูกิ่งตอนนะครับ ครับกิ่งพันธุ์ ครับต้นนี้ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 กิ่งหรือเปล่าครับ ครับ รากออกเยอะมากเลยครับ นี่ครับ กิ่งตอนนะครับ กิ่งละ50 บาทนะครับความยาวประมาณ40 เซนติเมตรนะครับ ครับ 0831120185 ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0831120185 นะครับ ครับ ID Line ก็เป็น 0901245550 0901245550 ครับ ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ก็จะสะดวกกว่านะครับ มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับกิ่งพันธุ์หรือวิธีการฉีดวิธีการดูแลรักษาครับ สวนแซมมี่ใจรักฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจแซมมี่ใจรักสวัสดีครับ